ครับผมครับผมตัวนี้ผมแวะมาเบิ่งฟาร์มครับผม พงศรีฟาร์มครับผม พอดีลุงพงเพิ่นก็ กำลังดูแลครับผมดู
เมื่อกี้ยกไปยังหายเลย
ดูอ่าฟาร์มของเพิ่นครับอยู่ ลุงพงครับอยู่ไสครับผมอยู่ไหนครับผมนี่ฟาร์มครับ
นะครับ
ฟาร์มฟาร์มพงศรีฟาร์มนี่อยู่ไสครับผม
เดี๋ยวอยู่บ้านสำโรงหมู่ที่สามครับ
บ้านสำโรงหมู่สาม
ครับตำบลท่าสว่าง
ตำบลท่าสว่างเนาะครับ
อำเภอเมืองสุรินทร์
อำเภอเมืองสุรินทร์ครับพงศรีฟาร์มครับ
ครับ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 ลูกครับ
ครับ ลุงพงศ์สวัสดีครับผมลุงพงศ์สวัสดีครับ
ครับ
ครับตอนนี้ลุงพงศ์กำลังทำ
กำลังซ่อมไอ้ไอ้ก๊อกน้ำอยู่
กำลังซ่อม โอ้ซ่อมก๊อกน้ำครับผมพอดีมา ผ่านมาครับผมเลยมามาเยี่ยมชมครับผม
ครับ
ชมฟาร์มครับ งัวงัวส่วนมากที่เป็นงัวพันธุ์เอียงครับผม
พัน ไอ้พันบรามันพันแท้ครับ
โอ้พันธุ์บราหมันพันธุ์แท้
พันเลือดร้อย
ครับผมพันธุ์แท้เลือดร้อยครับ
ครับ
หลายตัวเหมือนกันนะครับโอ้หลายตัว
ก็มีอยู่แม่ประมาณสี่สิบแปดตัวครับ
สี่สิบแปดตัวแม่พันธุ์ มีพ่อพันธุ์ด้วย
ครับ
ครับผมตอนนี้กำลังกินครับตอนนี้กำลัง ถึงเวลาเวลาหิวเลยครับเขากินเวลานี้ครับ โอ้นี่เป็นแถวเลยครับสวย เดี๋ยวผมชอบลักษณะโครงสร้างโรงเรือนนี้ครับ
ครับ
เป็นแบบเพิงสไตล์นี้ครับนี่เป็นเป็นแบบนี้ครับ
เป็นแบบเพิงสไตล์โมเดิร์น
สไตล์โมเดิร์นแบบหมาแหงนป่ะครับ
ครับ
เพิงหมาแหงน ที่เขาทำแบบนี้คือคือยังไงครับนี่ลุงพงษ์ครับ คือหมายถึงว่า ยังไงครับคือพ่อให้โปร่งแสงบอกครับที่ทำเพราะว่าการจัดการ
ครับ คือไม่ให้มันอ่าอุดอู้ไม่ให้มัน
โอ้ครับ
อับ
ครับผมครับ แล้วก็การจัดการก็ง่ายใช่ไหมครับ
ครับผม
การจัดการง่ายแล้วก็ ดูแลง่ายครับ
ครับ
นี่ก็จะขยายออกไปอีกครับผมนี่
ครับ
จะขยายเพิ่มออกไปทำ
ให้กำลังถมใหม่ให้ดิน
กำลังถมใหม่ให้ดินอยู่ตัวก่อน
ครับ
ให้ดินแน่นก่อนครับ
ครับ
โอ้ครับผม กินก็กินฟางแห้งครับตอนนี้ หญ้าก็ช่วงนี้หญ้าก็
หญ้าไม่เคยใช้เลยครับ
โอ้ไม่ได้ใช้หญ้าเลย
ใช้แต่ฟาง
ใช้แต่ฟางครับ
กับอาหารเสริม
ครับอาหารอาหารเสริม
อาหารผสมเอง
ครับผมครับ โครงสร้างโรงเรือนนี้โอ้กี่ห้องครับผมนี่เยอะเหมือนกัน
เอ่อ รวมทั้งหมดเท่าไหร่สิบสิบสามสิบห้าห้อง
สิบห้าห้องแต่ละห้องนี่เท่ากันไหมครับหรือว่าความกว้าง
ไม่ไม่เท่าครับแล้วแต่วัว
แล้วแต่จำนวนวัวด้วย
อ่าคอกเล็กคอกใหญ่
ครับผม ถ้าอย่างนี้มาตรฐานใช่ไหมครับที่ทำแบบเป็นห้องแต่แต่ช่องครับ
ก็ ก็ไม่คิดว่าคงจะ ใช้ได้เขาก็มาดูบ่อยเรื่องคอกนี่
อ๋อครับครับใช่ครับ
ครับ มาดูหลายหลายคนเหมือนกัน
กี่ กี่เมตรครับผมแต่ละห้องครับ
อ่าช่องหนึ่งประมาณสี่เมตรสามสิบครับ
ช่องหนึ่งสี่เมตรสามสิบ
สี่เมตร สี่เมตรสามสิบคูณสี่เมตรห้าสิบ
คูณสี่เมตรห้าสิบ
ครับ
โอ้ถ้าอย่างถ้าอย่างลึก
ช่องหนึ่งครับ
ถ้าอย่างความยาวเข้าไปครับลึก
ครับความยาวก็ถ้าบวกสังกะสีบวกตัวครอบไปก็ อ่าประมาณ
โอ้ครับ
เจ็ดเมตร
ประมาณเจ็ดเมตร
เกือบเกือบไปแปดเจ็ดเมตรแปดสิบ
ถึงยาวไปถึงนู่นใช่ไหมครับยาวไปสุดนู่นเลยใช่ไหมครับ
ครับ ไม่เฉพาะตัวสังสีก่อน
โอ้ครับ โครงอ๋อครับผมครับ ตัวสังกะสีครับ
ครับ
โครงสร้างเหล็ก หมดเลยนะนี่สันไทยสีอย่างดีเลย
ครับ
แล้วก็มีไฟ โอ้ครับผมผมชอบอ่าเสาส่วนมากที่ที่ทำอันนี้คืออะไรครับนี่
อย่าทำไม่ให้สนิมมันเกาะเหล็ก
โอ้ไม่ให้สนิมเกาะเหล็กที่ทำแบบนี้ครับ
ครับ ครับ
ผมไม่ให้สนิมเกาะเหล็ก
เผื่อให้เหล็กมันคงทน
ครับผม ถ้าจะเข้าไปกับลุงดูดูของลุงพงษ์ได้ไหมครับนี่ ดูนิดหนึ่งเนาะ
เข้าได้ครับเข้าได้
เข้ามาชมนิดหนึ่งโอ้ตัวนี้บอก ขออนุญาตโอ้ย โอ้โอ้ โอ้ยครับผมไม่ค่อยถนัดเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะดู
ครับผมครับ โอ้ โอ้โหโอ้เป็นอย่างนี้วะ
ครับเวลากลัวเข้ามาหนีบคอแทงวัคซีนแทงอะไร
<laughs> โอ้ก็เลยแบบนี้ป่ะครับทำแบบนี้เลยป่ะโอ้ครับผมครับ
ครับ เวลาปล่อยวัคซีนมาก็เรียนกันมาปล่อยแทงคอยแทงตรงนี้ทีเดียว
โอ้ ครับ โอ้แทงที่นี่ทีเดียวเลย
ครับ
โอ้แบบนี้เองครับ เพิ่งเห็นนี่ครับผมทำแบบนี้ไม่เคยเห็นเลยครับ
ครับ
อ๋อวัวก็ออกทางนี้ป่ะครับนี่
วัวก็ออกไปก็หนีบคอมันคนยืนอยู่สองคนก็เดี๋ยวผมจะสาธิตให้
โอ้หนีบคอ
คนยืนมา คนยืนมากลางเนี้ย
เนาะ
กลางนี้วางคนยืนมาพอวัวเข้าหัวมาไปแล้ว
อ๋อหนีบไว้พอดีเลย
ครับพอดีเลยแล้วก็ฉีด
อ๋อ
ฉีดเสร็จแล้ว
ฉีดยา
ปล่อย
ฉีดยาฉีดได้ป่ะครับ
ครับฉีดเสร็จ มันก็กระโดดออกมาตัวใหม่มาก็
อ๋อ ครับผมครับโอ้มาแต่ละที่แถวเดินแถวมาเลยครับนี่
ครับ
ครับผมครับโอ้ โหเป็นอย่างนั้นนะครับ อืมอันนี้ข้อนี้จะเล็กหน่อยครับนี่
เอ่อโคกนี้แต่ก่อนว่าจะทำเป็นโคกโคกอ่าอ่าอนุบาลให้ตัวเล็กมันเข้ามากินอาหาร
อืม ครับผมครับ
แต่แล้วมันล้นก็เลยเอาไอ้ตัวที่มันชนเขาดื้อๆตัวหนึ่งมาอยู่
โอ้ ตัวนี้บอกชอบซนเขาเหรอ
ครับ
ตัวนี้ดื้อป่ะครับนี่เขาไม่มีเขาทำไมใช่ได้ครับ
ครับ เพราะมันมันชอบชนแบบอะไรครับเอาหัวกระแทกไปถ้าอยู่อยู่ด้วยกันกับเขาหัวกระแทกบ่อยๆมันกระแทงตัวอื่นกระแทก
อ๋อมันชอบเอาหัวซนเลยป่ะ โอ้สวย โอ้จริงป่ะครับกระแทกท้องนี่ป่ะกระแทกอะไรอย่างงี้
ครับครับ ครับ
โอ้ครับผมครับ น้ำนี่ให้ ให้ข้างหลังครับเป็นแบบระบบแบบอ่านี่เอง
เอ่อใส่ลูกลอยใส่ลูกลอยทุกตัวครับ
ใส่ลูกลอย แต่ละช่องมีอยู่
ครับ
อันหนึ่งครับผม น้ำนี่ไม่ขาดเลยนะครับ
ครับ
ให้ให้ตลอดเลย
น้ำขาดไม่ได้หรอกน้ำครับมันจะหากินตลอดกินทั้งคืนทั้งวันกินตลอดเพราะมันกินฟางกับกินอาหารมันหิวน้ำอย่างอาหารก็ต้องผสมเกลือผสมอะไรด้วยครับมัน
ครับผมกินทั้งคืนเลยนะครับ ครับผม ครับผมครับ เดี๋ยว โอ้ครับผม อ่าผมอยากจะถามหน่อยว่าถ้าทำนี่โอ้หมดเยอะเหมือนกันนะครับเนาะ หมดเยอะครับ
โอ้อันนี้ผมทำสองตอนนะผมไม่ได้คำนวณครับประมาณตกประมาณห้า
โอ้ทำโอ้ทำทำแบบ
ตกประมาณประมาณเกือบห้าแสน
อ๋อทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
อันนี้ทั้งค่าแรงค่าอะไรค่าอะไรครับ
โอ้ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
แต่อันนี้อันนี้แหละไม่บวกเพราะอันนี้ทำเอง
อ๋อ อ๋อตอนนี้ทำเอง
รางอาหารครับ
โอ้ยาวยาวนี่ห้าแสน
ครับ
โอ้แสดงว่านานแล้วนะครับเนาะนี่ดูไปแล้วหลายปีแล้วครับ
ครับ
แต่ทำไม
สี่ปีเองนี่
แต่ทำไมยังดูใหม่เหมือนสร้างใหม่เลย
ทาทาทาสี
โอ้ทาสีเรื่อยๆบ่
ทาสีครับ
ครับผมครับ มันต้องดูดูดูข้างนอกแล้วถึงจะสวยเนาะ
ครับ
มองมานี่จะเป็นแนวเลยครับผม นี่ก็จะดูแบบ เอ่อดูพอเป็นพิธีเนาะครับ
ครับ
ดูเป็นแนวทางครับผม ไอ้ตรงนี้นี่ประมาณกี่เมตรครับกว้าง
ตรงนี้ตรงนี้ ส่วนออกมาข้างหน้า
ครับ ครับ
หนึ่งเมตรครับหนึ่งเมตร
อ๋อหนึ่งเมตรใช่ไหมครับ
ครับหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรริมริมนอก
โอ้ ครับผมครับ แต่รางนี้ไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะลึกหรอกครับเนาะ
ไม่ไม่ไม่ลึกหรอกครับ
ไม่ลึกเลยต่ำๆครับผม
ไม่ลึก ไม่ลึกเอาแต่แค่พอวัวเล็กมันกินได้แล้วมันต้องไปแยกครับตัวลูกกินได้ด้วยอยู่
อ๋อพออ๋อครับ ครับผมครับ อันนี้ก็กินง่ายเนาะคอก็พอดีเลย
เบียดเบียด ครับ ครับ
ครับผม กินเป็นเวลาเหมือนกัน
ครับ
เป็นเวลาช่วง
ใส่ฟางวันหนึ่งใส่ฟางสองครั้งใส่รอบนี้แล้วก็ตอนรอบประมาณ
สองฟาง โอ้ครับผม
มืดๆที่หนึ่งจบเลย
วันละกี่วันละกี่ก้อนนี่
เอ่อตรงนี้ทีหนึ่งประมาณเก้าก้อน
อ๋อ
แปดก้อนอย่างต่ำ
เก้าก้อนอย่างต่ำ ครับผมครับ
มันมันแล้วแต่จังหวะบางวันหมดก็ ถึงว่าแปดเก้าหรือสิบบางวันไม่หมดก็ใส่ห้าก้อนเรียงไว้ก็แล้วแต่แต่ต้องกินให้หมดนะถึงจะใส่
ครับผม อ๋อต้องกินให้หมดถึงจะใส่
ครับครับ
โอ้ ไฟเหลืองนี่ก็เป็นแถวระเบียบเลย
ครับ
ผมจะดูตรงนี้หน่อยอันนี้สีอะไรครับผมไม่ได้ดูสีเขียวโอ้อย่างสวย
สีเขียวครับ
โอ้สีเขียวสวยเนาะ
สีเขียวทาสีเขียวสังกะสีหนึ่งครับ
โอ้นี่ครับ ให้เข้ากับเหล็กเหล็กก็สีเขียวครับผมสีเขียวเข้ม
ครับ
อย่างฟางนี่ก็ประมาณกี่ก้อนครับผมนี่
ฟางนี้ผมลงทางนี้รู้สึกจะจะแปดพัน
แปดพันก้อน
ครับลงที่สวนคอกหมูนั้นสองพัน
อ๋อครับผมครับ ลงที่สวนคอกหมูสองพัน
ครับ
ครับผมครับ
กะว่าหน้าแล้งจะเอาไอ้ตัวนี้กินไอ้ตัวครอบไม่ให้กินค่อยกินหน้าฝน
อ๋อ
เสร็จแล้วก็ถ้ากินนี่หมดก็ต้องไปเอาที่นู่นมาให้กิน
ครับผมครับ
ไอ้นี้ไว้กินตอนหน้าฝน
ครับผม ครับเดี๋ยวรอนะครับผมลงครับ ผมจะไปธุระซื้อของในเมือง
ทางโน้นผมมีแพะอยู่สามสิบกว่าตัวแม่เนี่ยไปลูกแพะออกเมื่อวานก็ออก
มีแพะด้วยป่ะครับทางนู้น
เมื่อคืนก็ออก
แพะสามสิบตัว
แม่หนึ่งเมื่อวานออกแม่หนึ่งเมื่อวานคืนออกแม่หนึ่ง
ครับผมแพะสามสิบตัวเลยป่ะ
แม่แม่สามสิบตัว
โอ้แม่แพะสามสิบตัว
หมูก็แม่แม่สิบห้าตัว
ถ้าโอ้แต่ต้องไปธุระในเมืองก่อน
ครับ
โอ้อยากไปดูแพะเนาะครับเนาะ อยากเห็นการเลี้ยงแพะแพะนี่ก็ขายเหมือนกันใช่ไหมขายลูก
แพะขายเป็นกิโลครับ
มาขายเป็นกิโล
กิโลกิโลหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
กิโลร้อยยี่สิบบาท
ถ้าตัวตอนเขาเอาเขาซื้อเจ็ดสิบแต่ก่อนผมตอน
ครับผม
ตอนครั้งหนึ่งขายเจ็ดสิบพอหลังชุดหลังมาผมไม่เคยตอนขายได้ร้อยยี่สิบต่อตัว
อ๋อ ครับผมครับ
สี่เดือน
สี่เดือน อายุสี่เดือน
เพราะแพะปีหนึ่งมันออกสองครั้งเนาะ
ครับผม
มันมาการตั้งท้องของแพะมัน สี่เดือนยี่สิบวัน
ครับผมครับ
ครับ พอออกลูกมาประมาณยี่สิบกว่าวันหรือเดือนหนึ่งมันก็ขึ้นอีกแล้วขึ้นเป็นสัตว์อีกแล้วได้ทับอีกครับ
อ๋อขึ้นอ๋อครับผมครับ ตรงนี้จะ ตรงนี้จะรู้สึกว่าจะกินพร้อมกันดี
ครับ เนี่ยวัวถ้าวัวใส่เยอะๆมันกินฟางมันกินดีมันแย่งกันกินแต่ถ้าใส่ตัวสองตัวอย่างเงี้ยมันมันไม่กินก็ฟางมันก็จะเหลือมันก็ไม่อยากเท่าไหร่
อ๋อ มันก็ไม่อยากกิน
ครับ
ถ้าอย่างนี้มันแย่งกันครับ
แต่นี่มันแย่งกันใส่เท่าไหร่ก็ไม่เหลือ
โอ้ใส่เท่าไหร่ก็ไม่เหลือ
ตัวนี้มันออกลูกเมื่อวานเองครับ
ไหนตัวไหนครับ
นี่ให้ลูกมา
เสียดายเนาะไม่ได้เสียดายเนาะไม่ได้มาดูวัวไอ้ตอนที่ออกลูกใหม่ๆเนาะ
ออกเมื่อวานออกประมาณนี้แหละ
ได้ได้ได้ถ่ายถ่ายทำไหมครับหรือว่าออกต่อคืนบ่ครับออกออกเวลานี้บ่
นะครับ ครับออกเวลานี้เลย
เสียดายเนาะไม่ได้ดูเนาะ มาดูตอนวัวคลอดลูกครับผมเขาชอบ ดูกันเนาะ วันนี้นี่แม่ครับผมใช่ไหม
แม่
มีอยู่สองตัวด้วยกัน
ครับ ตัวตัวนี้มันเข้าที่อื่นโดนรถชนเลยเขา
อ๋อ อ๋อ ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ
กระโหนกมันขาดแต่ตอนเล็กๆหมามันกัดกระโหนกมันขาดก็โดนลูกก็เย็บ
อ๋อ นี่ครับลูกลูกตัวนี้น้อยนี่สวยๆครับนี่ โอ้
ตัวนี้ก็จองแล้วนี่ตัวนี้
โอ้จอง
จองแล้วเจ็ดหมื่นตัวนี้
โอ้ตัวเล็กนี่นะครับ
ครับ
โอ้ โอ้
หมื่น นี่ตัวนี้
เจ็ดหมื่นเลยครับกี่เดือนครับ
ครับ เออตัวนี้เพิ่งเกือบไม่ถึงสามเดือนหรอกวันนี้
โอ้
เอาแม่แม่ที่ทับไม่ได้ไปนู่นไปให้จะทำอะไรหมดเลย
ครับ โอ้
ตัวนี้เพศเมียก็สามตัวสี่ตัวเขาจองหมดแล้วมัดจำตัวละสองหมื่นสองหมื่น
จองหมดเหมือนกัน โอ้มาจำตัวละสองหมื่น
ครับ ตัวตัวเนี้ยปล่อยไปยี่สิบห้า
อ๋อปล่อยไปยี่สิบห้า
ครับตัวนี้ปล่อยไปสิบห้ามาตั้งแต่เล็กตัวนี้
โอ้ครับสวยครับสวย ตัวที่เอาไปประกวดก็สวยครับ <laughs> แต่เสียดายไม่ได้ดูครับผม
ครับ
<laughs> ได้ดูอยู่ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายครับเสียดาย
<laughs>
นี่ก็สวย ตรงตรงอันนี้กี่ ตรงนี้ก็ตามทุกอันทุกช่องเลยครับผม
ครับตรงนี้ตรงนี้ถ้าถ้าโดถ้าคำนวณอะใส่ถ้าทำใหม่ใส่ไม่เกินยี่สิบห้ายี่สิบหก
อ๋อ
เซนตัวนี้ออก
อ๋อยี่ห้ายี่หกเซน
ครับ
แล้วก็ใช้ใช้เหล็กข้างบนปูนครับ
อันนั้นไอ้นั้นบล็อกครับบล็อกกอผมกอ
ไม่งั้นมันจะ อ๋อบล็อก อ๋อ
ทำพาเด็กคนหนึ่งช่วยผสมปูนให้เลยผมกอ
อ๋อครับผมครับ
สิประมาณอาทิตย์หนึ่งมั้ง
ว่าอาทิตย์เดียว
ครับ
โอ้ครับผมตอนนี้ก็จะออกพันขาวหน่อย
อืม
สีขาว
อืม
นี่ครับตัวนั้นก็แดงสวยอันนี้ก็จองเหมือนกันมันนะแดงๆนั่นนะ
นะครับเออไอไอไอนั่นหกสิบแปด
นี่ครับตัวแดงๆโอ้หกสิบแปดเนาะครับผม
ตัวผู้หกตัวผู้ไม่ค่อยได้ราคา
หกสิบแปด
ครับ
อืม
มันมีตัวเล็กที่ก็จองสี่ตัวไม่มีตรงไหนจองหมดแล้ว
โอ้ แสดงว่า แต่ละชุดหนึ่งชุดหนึ่งนี่ก็หลายตัวเหมือนกันครับลูกออกมาแต่ละปีนี่
ครับเนี่ยเนี่ยต่อต่อไปอีกถ้าถ้าอีกเดือนกว่าๆเอาอีกสองเดือนท่านจะมาแล้วมี
ครับ
เด็กน้อยเต็มเลยเพราะมันมันมันเหลือยี่สิบหกแม่ท้องจะออกจะออกเดือนมีนา
โอ้ เสียเสียดายแล้วครับไม่ได้มาเจอเด็กน้อยเต็มแล้วครับเนาะมาช่วง
ครับครับ
<laughs> อ๋อช่วงมีนาเปล่ะครับ
ครับมีนาเมษา
โอ้นี่ครับโรงเรือน
เพราะว่าจะออกประมาณมีนาหลาย
ครับผมครับ อ๋อออกประมาณมีนาพร้อมกันเลย
ครับ แล้วก็ผมให้ลูกแยกเพศหมด
อ๋อให้ให้ลูกให้ลูกแยกเพศ
แยกเพศให้ออกเป็นตัวเมีย
ให้ออกเป็นตัวเมีย
ครับ
แยกเพศนี่เขา ใช้หมดครั้งละเท่าไหร่แยกเพศแต่ละตัว
โอ้ ไอไอไอโดดหนึ่งสองพันกว่าบาท
โดสหนึ่งสองพันกว่าบาท
ครับ
แต่ว่าชัวร์เลยใช่ไหมครับ
ชัวร์
อ๋อ
แต่ตัวถ้าถ้าไม่ติดก็ทำใจ
ก็หมอ หมอหมอเอกใช่ไหมครับที่ดูแลหมอเอกทำ
ครับ ครับ
ทำเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่ที่พงศรีฟาร์มได้เลยเนาะ
ติดต่อที่นี่ได้ครับ
ติดต่อที่นี่ได้เลยครับ
ครับ
อ๋อ ทำให้ได้แยกเพศได้เลย
แยกเพศได้
โอ้สองพันเนาะครับ
สองพันกว่าบาทแล้วแต่ไกลระยะไกลระยะไกล
ก็ แล้วแต่ระยะทางด้วยใช่ไหม
ครับ
ก็มีต่างจังหวัดมาดูเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับผม
โอ้ยเยอะเลย
อ๋อมาจากทางอุบล
จากสารคามจากจาก
สกลนคร ทั่ว
นู่นจาก
แถวภาคกลาง
ไอ ไอ
ภาคใต้ก็มาหมด
การก็มา
ผมมา ภาคอื่นก็มามามาชมนะครับเนาะ
ครับ
ครับผมครับ
ไง
อ๋อ
พอทำห้องน้ำไปถ้าเล็งตรงไปมันก็จะชนห้องน้ำก็เลยหลบ หลบให้มันเป็นโค้งถอยไป
อ๋อครับผมหลบเป็นโค้งถอยไป
ครับ
ครับผม
หลบเป็นโค้ง
แต่ก็สวยอยู่ครับรับกับโค้ง นี่
ครับ
เนี่ยตัวนี้ครับ สวยครับ นี่แม่สองตัวก็สวย แม่ใหญ่
เนี่ยแม่ตัวอีกตัวหนึ่งออกเดินหน้า
โอ้เดินหน้าโอ้
ครับเนี่ยแม่ไอ้ที่นอนออกเดินหน้า
โอ้นี่ที่นอนนี่หลบๆอยู่นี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 ่ครับ
ครับ
นี่นี่
นี่ตัวเมียอันนี้ก็จองแล้วเหมือนกันครับ
ต่อจอได้ไหมครับ โอ้ครับแต่ละตัวนี้ไม่เจ็บแจ่มๆเลยครับโอ้ แจ่มมากเลย
จองแล้ว
อันนี้ว่าตัวนี้ที่ออกมากินข้างนอกตัวนี้บ่ โอ้ครับผม ดูครับสองตัวนี้นอน
ตัวนี้ออกเดือนหน้าแต่ตัวตัวนี้เดือนถัดไป
นอนทั้งวันเลย ตัวตัว อ๋อครับผมครับ
แต่ก่อนว่าก็จะเอาตัวนี้เลยไปเลยผมว่ามันอุ้ยอ้ายเกินสงสารมัน
อ๋อจะเอาตัวนี้ไป
ครับ
ใหญ่มากเลยครับ
ก็เลยสงสารมันไม่ให้มันไปมันจะท้องแก่แล้ว
ครับผม อ๋อ ใหญ่ใหญ่มาก สวยด้วย แดงเข้มเลยครับผมน้ำตาลแดงเข้มเลย อืม
ที่สารคามมาให้ให้หนึ่งสองตัวเนี้ย
ไหนครับ
ไม่ได้ขายไม่ขาย
ให้เท่าไหร่ครับ
ให้หนึ่งล้าน
สองตัวหนึ่งล้าน
ครับ
โอ้
ที่สารคาม
คู่คู่หนึ่งก็ห้าแสนครับตัวละห้าแสน
ห้าแสน เออก็เดินหาหาไม่มีถ้าผมขายไปผมก็ไม่หาไม่มีเหมือนกันนั่นแหละ
โอ้ ผู้เป็นล้านเลยครับผม
ครับ
ต้องไปยืนตรง นี่ครับเนาะถ้าถ้าถ้าจะถ่ายเห็นสวยๆต้องไปยืนตรงถนน
แต่ตอนบุรีรัมย์ตอนบุรีรัมย์สองสามเดือนที่แล้วผมเอาไปสองตัว
อ๋อนี่ป่ะครับ
ครับตัวนู้นได้ที่สองตัวนี้ตัวนี้ไม่นิ่งกรรมการจองแล้วจองอีกแต่ไม่นิ่ง
เออ ครับผม
อย่างว่าของผมใหญ่ไปก็มีใหญ่กว่าของผมอีก
โอ้ ครับ
<laughs> มาจากแถวเหนือแถวพิษณุโลกแถว
โอ้ นี่ผม ผมผมสังเกตดูข้างบนนี้จะ ไม่ค่อยชันมากแล้วครับ
อันนี้ผมสั่งไอ้นั่นน่ะสั่งสั่งไอ้ไอ้สันไทยมามันยาวเลยผมไม่ตัดทิ้งเลยปล่อยให้มันออกยาวเลย
อ๋อ อ๋อเสียดาย เสียดายแล้วครับเราก็เลยให้มัน slope ไป
อ่า
โอ้ครับผม สวยมากครับ ขี้วัวนี่ได้ขายไหมครับ
อันนี้เดือนนี้ไปสองร้อยกระสอบแล้ว
อ๋อเขาสั่งไว้แล้วเปล่า โอ้ครับผมนี่
สอบละสามสิบบาท
ก็ให้แบบบางที่ก็เป็น
ใส่ใส่ลูกลอยใส่ลูกลอยถัง
บ่อปูนเนาะ แต่ตัวนี้เป็นแบบ
อันนี้ผมตัดถังซื้อถังมาตัด
ถังน้ำมัน แบบนี้ง่ายกว่าอุ้ยครับเป็นไรไหมนี่
ไม่ชนหรอก มันมันชอบให้ลูกให้มันชอบให้นี่
อ๋อชอบให้รูปครับโอ้เชื่องมากครับผม
ครับชอบให้ให้เล่น
เชื่องมาก ตรงไหน
ไปประกวดอะไรก็เอาอาบน้ำอาบอะไรลูบให้เช็ดตัวเช็ดอะไรให้ทุกวันแล้วมันก็เชื่อง
โอ้ครับ ครับครับผม ครับ
ปีที่แล้วตัวนี้ที่สุรินทร์ไปได้ที่สองเหมือนกันแต่ปีนี้ไม่ออกหรอกท้องแก่
มันเชื่อง อ๋อท้องแก่
ที่หิน ท้องแก่สงสารมันขึ้นรถขึ้นอะไรลำบาก
อ๋อ ยอดเลยครับ อันนี้ก็แดดแดดขนาดนี้ไม่เป็นไรเนาะไม่หอบไม่อะไร
ไม่เป็นไรพอดีครับอากาศ
อุ้ย
อยากจะให้เล่นนี่
อยากให้เล่นจะให้จอเลยนี่ครับ
อยากอยากจะให้ เช็ด
อ๋อครับผมครับ นี่ครับผม ก็ไม่ได้โอ้นี่ครับ ตัวผู้ครับผมตัวผู้ตัวผู้นี่จะเล็กกว่าอีกครับผม
ปอปองเอาเอาเชือกมานี่หน่อยลูกเอาเชือกมาเอาเชือกฟางอ่ะ
ครับผมเบอร์ เบอร์ทุกเบอร์มือถือครับ ครับติดอยู่ครับนี่ครับบ้านสำโรงครับผมบ้านสำโรง ข้างก็เป็นป่าไม้ครับผม น่าจะเป็นวัดครับ ผมมาดูข้างนอกครับข้างนอกจะปลูกดอกไม้ครับ สวย ครับต้องดูว่านี่เกะแต่ต้องมองไกลๆครับมองไม่ชัด นี่ จะมืดหน่อยครับผมมืดแต่จะน้อยครับ ตัวอย่างฟาร์มครับผม รูปแบบฟาร์มครับผมฟาร์มตัวอย่างเลยนี่ นี่โค้งนี่ครับนี่สวย รับกับอ่า รั้วครับผมนี่รั้วไม่เกี่ยว ลุงพงษ์ครับ
ครับ
ไอ้รั้วรั้วรั้วนี้กี่กี่ชั้นครับ
รั้วนี้ รั้วนี้ก็ทำเองเหมือนกันครับ
โอ้ทำเองบอกว่าหมด
ครับแต่ตอนนี้ก็เช่าแบบไป
อ๋อ
แบบก็เช่าไปที่สังขะ
ถ้ารั้วนี่ เท่าไหร่ครับนี่โอ้หมดนี่เยอะเหมือนกันนะนี่
โอ้อัดไปหมดไป เกือบแสนเหมือนกัน
โอ้รอบนี้เลยนะครับ
ครับ
แต่มันงาม แต่แต่มันสวยครับรับกับฟาร์มเลยครับ
ครับ
รับเข้ากันนะ แต่เข้ากันดีครับผม
ทำเอง
อ๋อคันเองครับผม
ให้น้องชายตะกี้แหละเราช่วย
อ๋อครับผมครับ
อ่านั้นให้เขาวันละสี่ร้อย
ครับ
วันหนึ่งก็เทได้เทได้สองชุด
วันละสี่ร้อยป่ะครับ
ครับ
เกือบแสน
หนึ่งเท ชุด
โอ้ รวมคอกด้วยก็ ก็เยอะเหมือนกัน <laughs> แต่ถ้าทำไปเรื่อยๆนะครับเนาะ
ครับ
ถ้าทนก็
ขายได้ก็ทำขายยังขายไม่ได้ก็ยัง้ทำ
โอ ครับผม ข้างๆนี่ก็ปลูกกล้วยครับผมกล้วยอยู่ใกล้คอกวัวสวยครับ
อันนี้ของยายทางนู้น
ของยาย ทีนี้ทำสวนปลูกผักเยอะครับผม
ปลูกเยอะแยะคนอยู่ในตลาดเกือบครึ่งหนึ่งแถวบ้านนี่เลย
โอ้จริงเหรอครับ
ครับ
โอ้ปลูกผักไปขายเพราะว่าเพราะว่าได้ยินชื่อครับ
ครับ
ตำบล ตำบลท่าสว่างครับได้ยินชื่อครับ
บนท่าสว่าง
ว่าปลูกผักขายส่งในเมืองครับ
บ้านบ้านนี้น่ะเขา
ครับผม
เขาประกวดเขาได้ที่หนึ่งลำดับประเทศนั้น
โอ
ที่จะลงของไอ้สสมาลง
้ ครับผมครับ
สส
ครับผม
แล้วก็
ครับลุงพงษ์ยังไงก็ขอบคุณลุงพงษ์ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับครับ
ขอบคุณครับผม ครับดูเป็นแนวทางนี่นะครับผม